อุณหภูมิจะลดลง
ไหนเขาว่าช่วงนี้หิมะจะตก
ใครบอก
อุตุ
หิมะตกที่อื่นเลยดิ
เนท รุ่นน้องพี่ไป
ที่อื่นไง
เวียดนามเวียดนามอะไรเนี่ย
ญี่ปุ่น รุ่นน้องพี่ไปญี่ปุ่นเนี่ย ก็ยังไม่กลับเลย ไปติดอยู่ในรถ18
ติด
ชั่วโมง
ทำไมอ่ะ
รถบรรทุกมันล้มขวางมอเตอร์เวย์แล้ว
อยู่ที่ญี่ปุ่นนะนะ
ทำอะไรไม่ได้หิมะตกใช่หิมะตกอยู่ในรถ18 ชั่วโมง
เฮ้ย โอ้ย ฟังแล้วรู้สึกใจจะขาดไงไม่รู้อ่ะเป็น
คือติดตั้งแต่เย็นวันหนึ่งอ่ะไปน่าจะเคลียร์ได้ตั้งแต่ 10 โมงเช้าอีกวันหนึ่ง
แล้วมันไม่ใช่บ้านเราด้วยอ่ะน่ากลัว
แล้วทำยังไงอ่ะเขาอยู่
ก็ต้องรอในรถ
อ๋อแต่ว่ามันก้นทางรถเป็นคนไทยปะ
มีหายใจใช่ไหม
อ๋อเป็นทัวร์
มีหายใจไหม
มี
มีหายใจไหม
โอ้ โคตรจะไอ้
สวัสดี
คือเสีย
นี่เลย
ค่ะ
โรงแรมไปคืนหนึ่งเลยไม่ได้นอนโรงแรม
ไปยังคะ
อ๋ออยู่ในรถ
เอาไปได้ ที่เขาไปถ่าย ที่พวกเนี้ย
อ๋อ
เป็นเครือ JSL หมดเลย
ใช่ใช่ใช่
สลับกันไปพวกตากล้องเห็นกันที่ไปถ่ายอยู่ข้างบนน่ะที่สองข้างอ่ะแตกแตกอยู่เมื่อกี้รออยู่ แต็กแต็ก
เขาถ่ายเก็บทุกรอบเลยเหรอ เห็นทุกรอบเลยอ่ะ
แต่เขาจะคงจะเลือกอันที่ดีที่สุดอะ
ถ่ายจริงจังมากอ่ะ
แต่เขาบอกแต่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะเขามีถ่ายแบบบอกไว้ว่าจะถ่ายแต่นอกนั้นก็ ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก
ต้องแอบถ่าย
เออนอกนั้นแอบถ่าย
เผื่อจะดี